สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูสวรรค์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบสี่ ดินหินทราย วันนี้ครูจะ มาพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับประโยชน์ของดินหินทรายนะคะ คือ หนึ่ง ดิน เรา สามารถทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา หรือปลูกต้นไม้ก็ได้หรือสร้างบ้าน ที่ทำมาจาก ดินด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปหิน ทำเป็นครกหินหรือทำเป็นเครื่องประดับ คือสร้อยคอที่เราใส่แล้วก็กำไลกำไลแขนที่เราใส่นะคะ เขาก็ทำมาจากหินเหมือนกัน ต่อไปทราย นักเรียนรู้จักไหมคะ แก้วน้ำที่เรา ใช้ดื่มน้ำทุกวันนี้เขาทำมาจาก ทรายนะคะ แล้วก็กระจกกระจกที่เราส่องหน้าทุกวัน เขาก็ทำมาจากทรายเหมือนกันนะคะ นักเรียนรู้แล้วนะคะว่าประโยชน์ของมัน แต่ละอย่างนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าดินหินทรายก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ วันนี้คุณครู มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ เปิดหนังสือบูรณาการหน้า ยี่สิบหก ให้นักเรียนระบายสีทุกภาพนะคะ ที่มีในหนังสือระบายสีให้ครบให้สวยงาม แล้วก็หน้า ยี่สิบเจ็ด ก็ลาก โยงเส้น ภาพกับคำให้ถูกต้อง อันที่หนึ่งดิน ก็ลากมาหาคำว่าดิน ต่อไปคำที่สองทราย ลากมาหาคำว่าทราย คำที่สาม หิน ลากมาหาหินนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนระบายสีเสร็จแล้ว ก็ทำแบบ ฝึกหัดเสร็จแล้วก็ให้นักเรียน ระบายสีแล้วก็เขียนชื่อส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน